สนับสนุนโดยธนาคาร เอช เอส บี ซี ธนาคารระดับโลกที่เข้าใจคุณ กิฟฟินี่ Leisurewear at its best โคโลซิโอกอล์ฟแฟชั่น
จีนเนี่ยนอกจากว่าจะมีอุตสาหกรรมมีการเกษตรที่ใหญ่โตแล้ว ตอนนี้ก็พยายามดึงเอาเงินต่างประเทศเข้าไป เพื่อที่จะไปสร้างให้เกิดการลงทุนที่ตัวเองไม่ต้องลงทุนเอง แต่เอาเงินของคนอื่นมาลง เพื่อจะขยายฐานของเศรษฐกิจของตัวเอง นี่คือสิ่งที่จีนแข่งขันกับอินเดียด้วย อินเดียก็อยากได้การลงทุนจากต่างประเทศ ณ วันนี้จีนประสบความสำเร็จมากกว่าอินเดียครับ ของจีนเนี่ยเงินลงทุนต่างประเทศมีมากกว่าอินเดียถึงสิบเท่า
ไทยเองก็มีการไปลงทุนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะในเมืองจีนนะคะรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณของปีที่แล้วนะคะ เก้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยที่นักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในจีนนะคะก็จะอยู่ในประเภทอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ธัญพืชฟาร์มสัตว์แล้วก็โรงแรม อินเดียบ้างไทยก็มีการไปลงทุนในอินเดียเหมือนกันนะคะปีที่แล้วเนี่ยรวมประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก็คือตามหลังจีนอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านดอลลาร์ของอินเดียนะคะส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยจะไปลงที่สาขาเคมีภัณฑ์กระดาษอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างบริษัทของไทยเนี่ยสีไทยซูเปอร์แวร์ทุกคนเชื่อว่ารู้จักกันนะคะ
ครับ อืม
ก็มีการไปลงทุนในเมืองจีนตั้งแต่เมื่อนู่น สิบเจ็ด ปีที่แล้วอินเดียเนี่ยก็เป็นการส่งออกไปก่อนนะคะส่งออกประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีละแล้วก็กำลังจะเปิดโรงงานที่นั่นในปีหน้า ผู้บริหารของเขาเนี่ยเห็นศักยภาพของทั้งสองประเทศเลยแล้วก็รู้เลยว่าต้องไปให้เร็วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเสีย
ครับ อืม อืม ครับ
การตลาดตรงนั้นไปย้อนกลับไปนะคะคุณสนั่นตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่ไปเมืองจีนทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าได้เวลาไปเมืองจีนแล้วคะ
คือเนื่องจากว่าเมืองจีนนี่กำลังเปิดประเทศนะฮะกำลังจะเปิดประเทศอยู่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสเพราะว่าประชากรที่โน่นโอ้โห มีจำนวนเป็นพันกว่าล้านนะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเขาก็คงจะต้องเปลี่ยนไปเยอะ
แล้วไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับธุรกิจมีเจอปัญหาอะไรเป็นอุปสรรคบ้างไหมคะ
ของสีไทยค่อนข้างที่จะโชคดี คือเนื่องจากว่าเราได้เลือกหุ้นส่วน ที่เป็นคนเราเรียกว่าตรงไปตรงมา และก็เข้าใจถึงวัฒนธรรม กับการทำธุรกิจ ในประเทศจีน ผมว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญทำให้ความสำเร็จในการร่วมมือเนี่ย ระหว่างคนต่างชาติ กับคนจีนด้วยกัน เพราะในการทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนในประเทศจีนแล้วเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่ไม่ใหญ่จริงๆจะไปทำเองเนี่ยยาก มีปัญหาสารพัดนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ภาค เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐกฎหมายเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แม้แต่เรื่องการเก็บ เงินค่าสินค้าเนี่ย ที่โน่นแปลกเป็นตลาดที่ต้องขายด้วยเงินสด ซึ่งคนต่างชาติเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยครับที่จะไปเข้าใจแล้วก็ตามทันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
มาดูทางด้านอินเดียบ้างค่ะ ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ขอเล่านิดนึงว่าไปมีประสบการณ์อะไรที่อินเดียบ้างคะ
เรามีการ export ไปส่งของออกไปขายตั้ง ยี่สิบ กว่าปี ปัญหาก็คือเรื่องภาษี เพราะภาษีนำเข้านี่ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยที่แล้วเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็ลดลงมาบ้าง และถ้ามี เอฟ ที เอ ก็คงจะ มีการที่จะ ลดหย่อนเรื่องเอ่อภาษีนำเข้าต่อไปนะครับ แต่เราเห็นแล้วเนี่ยว่าอินเดียมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ผมเพิ่งกลับมาได้สองเดือนกว่าที่แล้ว ตอนนี้มีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะ สมัยที่แล้วเราแปลกใจว่าอินเดียนี่โอ้โหเป็นประเทศใหญ่ แต่ทำไมไม่มีห้างสรรพสินค้าเลยเมื่อห้าปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ขึ้นเดียวเขาบอกว่าปีหนึ่งจะขึ้นเป็นพันแห่งเป็นหมื่นแห่ง ซึ่งเขาทำได้ อินเดียนี่มีศักยภาพที่โตแบบ เร็วแล้วก็โตแบบผมว่ายั่งยืนด้วยนะครับ แต่ส่วนที่อินเดียนี่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่อง ความ น่าเชื่อถือ นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ความน่าเชื่อถือ การก๊อปปี้แบบนะฮะ แล้วก็การ ทำอะไรที่มันไม่ถูก ทางกฎหมาย ซึ่งเราจะต้องหาหุ้นส่วนที่มี ความสามารถที่ช่วยเราในส่วนเหล่านี้ที่ว่าคอยดูแล ถ้าเราเองไปเนี่ยผมว่าตามไม่ทันนะฮะ ก็ยัง ถ้าเขามี เลียนแบบนะ อย่างเมืองจีนเนี่ยเขาเลียนแบบของเราเฉพาะพวกรูปแบบของตัวรูปทรงของสินค้า ลวดลายของสินค้า แต่อินเดียนี่ขณะนี้เขา ทำมากกว่านั้นอีก ก็คือเอาตราสินค้าของเรานี่ไปตีตราอยู่ในสินค้าที่เลียนแบบด้วย เขียนสีไทยซุปเปอร์แวร์ตัวโลโก้เพนกวิน และก็เขียนตีตรา Made in Thailand อีก แล้วเราก็ยังไปเจอว่าคนที่ทำในส่วนนี้ ไปถามเขาเขาบอกว่า เขาเป็นคนทำแล้วสีไทยจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังเชิงท้าทายด้วย ฉะนั้นในการที่เราจะไปอินเดียเนี่ยเราต้องคำนึงถึงส่วนนี้ว่าเอ๊ะเรามี หุ้นส่วนที่เขาสามารถจะช่วย เราในส่วนที่เราขาดได้หรือไม่
แต่ว่าอินเดียเขาก็มีวิธีการครับเขาจะไม่พึ่งพาเงินต่างประเทศมากเกินไปและนี่ก็ทำให้เขาสามารถสร้าง เอกชนของเขาเนี่ยขึ้นมาแข็งแกร่งกว่าจีน เพราะการที่เขาบอกว่าเงินต่างประเทศนั้นเป็นส่วนเดียวแต่ที่สำคัญเขาต้องการที่จะพึ่งพาให้ความแข็งแกร่งในประเทศเขาสร้างตัวก็ขึ้นมานี่แหละครับคือพลังแฝงของอินเดียที่ทำให้มีบางคนวิจารณ์นะครับว่าจีนเนี่ยอาจจะโตเร็วแต่โตเร็วเพราะเงินข้างนอกเข้ามาแต่อินเดียอาจจะโตช้าแต่โตช้าเพราะความแข็งแกร่งภายในฉะนั้นไม่แน่อนาคตนี่ถ้าหากทดสอบฝีไม้ลายมือกันจริงๆแล้วเนี่ยอินเดียอาจจะมีความสามารถในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าจีนก็ได้อยู่ที่ว่าจีนจะปรับตัวเรื่องนี้อย่างไร
ตอนนี้จีนมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศอันดับหนึ่งของโลกเยอะมากนะคะนี่ไม่รวมฮ่องกงนะคะไม่รวมไต้หวันเฉพาะจีนแผ่นดินใหญ่อันดับหนึ่งของโลกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนตอนนี้คืออย่างนี้ค่ะเขาดิฉันขอใช้คำว่าเขาอาจจะไม่ง้อ เอฟ ดี ไอ เหมือนสมัยก่อนแล้วตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัวสะท้อนชัดมากเลยก็คือว่าเขาเพิ่งประชุมสภาผู้แทน เอ็น พี ซี คือประชุมรัฐสภาจีนนะคะสภาประชาชนแห่งชาติจีนเมื่อเดือนมีนาคมเขามีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอันนึงเลยนะคะคือเขาจะออกกฎหมายใหม่ในเรื่องภาษี เงินได้นิติบุคคลจากเดิมเนี่ยเขาจะลดสิทธิพิเศษตรงนี้ให้กับนักลงทุนต่างชาติ คนจีนต้องเสีย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนต่างชาติมาเสียแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นับจากนี้ไป หนึ่งมกราคมปีหน้าไม่มีแล้วจะมีอัตราเดียวคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนจีนกับคนต่างชาติเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเท่ากัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัญญาณสำคัญทีเดียวที่สะท้อนให้เห็นว่า จีนเลิกโอ้นักลงทุนต่างชาติแล้วหรืออย่างน้อยก็ก็โอบอุ้มนักลงทุนต่างชาติน้อยลงหันมาให้ความสำคัญกับนักลงทุนนักธุรกิจจีนเอง
แต่ว่าอินเดียก็พยายามจะไล่กวดขึ้นมานะครับโดยการสร้างจุดแข็งของตัวเองในแง่ของ ไอ ที
ที่บังกะลอค่ะ ตรงนี้แหละสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่เรียกกันว่า Silicon Valley ของอินเดียนะคะ ก็คือไปเลียนแบบของสหรัฐมา หัวกะทิทางด้านของ ไอ ที ทางด้านของซอฟต์แวร์ จะรวมตัวกันที่นี่หมดเลยนะคะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงบังกะลอมันคงต้องเท้าความไปถึงซิลิคอนวัลเลย์ที่อเมริกานะครับว่ามันเกิดมาเนี่ย คืออินเดียเนี่ยบุคลากรอินเดียเนี่ยได้ไปศึกษาอยู่ที่ที่อย่างสแตนฟอร์ดแล้วก็ มีการทำงานอยู่ที่โน่น ที่ซิลิคอนวัลเลย์ในในหน่วยงานที่เป็นเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ทางด้าน ไอ ที ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็คือ ก็มีการรับงานตรงนั้น หรือว่าเชิญชวนคนที่นั่นมามาที่ทำงานที่อินเดียนะครับ นี่คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะ ก็จะมา มาทำงานอยู่ที่บังกะลอ ในระยะเริ่มต้นซึ่งซึ่งแต่ก่อนแต่เดิมเนี่ย รัฐบาลอินเดียก็อาจจะยังไม่ได้มองตรงนี้นะครับแต่เมื่ออันนี้ผมพูดเมื่อประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วว่าแต่ว่าเมื่อมันมีงานเกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลก็เข้ามาเข้ามาดูแล ทุกวันนี้เนี่ย จี ดี พี ของของ อินเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่สี่ trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สี่ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าอุตสาหกรรม ไอ ที เนี่ยอยู่อยู่ในนั้นเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็นับว่ามหาศาลนะครับ
ปีล่าสุดก็คือปีที่ผ่านมา อินเดียมีรายได้จากธุรกิจที่เรียกว่าบริการด้านซอฟต์แวร์ หรือว่า Business Process Outsourcing นะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
อืม
ซึ่งรวมถึงบริการที่เป็น outsourcing เหมือนกัน แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นะคะ เช่นพวก call center หรือว่าจะเป็นการช่วยทำบัญชี การใส่ Data ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอินเดียรับทำหมดเลย ก็ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะสร้างรายได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยนับเกือบแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ ในการที่อินเดียรับเป็นศูนย์กลาง outsourcing ของคนอื่นเขา
เริ่มเริ่มต้นของ ไอ ที อินเดียก็คือรับรับงาน outsource มาทำตาม requirement นะฮะ แต่ตอนนี้อินเดียกำลังก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของการทำวิจัย และพัฒนามากขึ้นนะครับ ใน ในบังกะลอเองเนี่ย เมื่อปีปีที่แล้วเนี่ยได้มีการก่อสร้างโครงการเรียกว่า Kanti City Kanti City เนี่ยเป็น เป็น campus ใหญ่มากเลยนะ สำหรับเรื่องของ Research โดยเฉพาะ ซึ่งมีทั้ง Research เรื่องของ Science แล้วก็เรื่องของ ไอ ที อยู่ในนั้นหมดนะครับ มีเรื่องของ Accommodation นะ เรื่อง Office ที่ทำงาน Incubation ต่างๆนะครับ พร้อมสำหรับผู้ที่จะ มาทำงานวิจัยตรงนั้นนะครับ รัฐบาลอินเดียส่งเสริมโดย มอบเนื้อที่ให้ หนึ่งพัน เอเคอร์ นะ หนึ่งพัน เอเคอร์เนี่ย แล้วก็ให้เอกชนเข้ามาสนับสนุน มามามาลงทุนนะครับ
เอาตัวเลขง่ายๆอย่างนี้ครับ เขามีคนเก่งทางด้านไอทีอินเดียนี่มีทั้งหมดตอนนี้ประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนที่ระดับกึ๋นเขาเลยนะครับ ของไทยมีประมาณ สามหมื่น คน ห้าแสน กับ สามหมื่น คน ลองวาดภาพดูสิครับว่าเราจะสามารถแข่งขันกับเขาได้อย่างไร กลับมา อินเดียกับจีนวันนี้ที่เราวิเคราะห์ให้ฟัง อนาคตล่ะ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายมองอย่างไร คนที่วิเคราะห์ศักยภาพของอินเดียมองทุกประเด็นเลยครับ เศรษฐกิจสังคมการเมือง เขาจะเดินไปสู่ทิศทางไหน เพราะว่าถ้าเรารู้และสามารถจะประเมินได้คนไทยก็จะได้ติดตามเรื่องนี้ และจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะคอยดูไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงไหนกันแล้วครับ อีกสักครู่ครับ